ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Winya พาเที่ยวนะครับ มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตถนนมอเตอร์เวย์บางประอินโคราชนะครับ มื้อนี้ Winya พา FC มาอัปเดตหรือมาเบิ่งทางลงมอเตอร์เวย์ สีลงของโคราชนะครับ แต่ว่าทางเขาเจ้าบ่ให้ไปว่า Winya ขับรถเขามาในถนนทางลงนะครับเนาะเนี่ย เห็นไหมครับ ทางลง มอเตอร์เวย์สิไปนี่แหละครับสิแล่นไปทางนี้แหละแต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้ขึ้นไปถนนนนนะครับบ่ให้ไปพุ่น Winya ก็สิมาบอก FC ว่า ทาง มาจากโคราชมาจากบางปะอินนะครับที่เฮาแนมเห็นอยู่ครับเห็นปะ ที่เฮาแนมเห็นอยู่พุ่นเห็นปะครับ มาจากบางปะอินนะครับเห็นโอ้ยเลยพี่น้อง อาลาอาลาเลยนะครับเนาะ อันนี้ ทางที่ Winya ยืนอยู่นี่คือทางขึ้น ทางมาจากโคราชนะครับขึ้นมาจากโคราชสิขึ้นไปทางบางปะอินนะไปทางพุ่นเลยนะครับสิมีคู่ขนานคู่ขนานเนี่ยสามารถรถวิ่งได้เลยครับพี่น้องรถแล่นได้เลยสบายสบายเลยนะครับ ทางพุ่นก็จะกำลังทำงานอยู่ครับตอนนี้นะครับ เบิ้งสภาพสวยงาม เราตรงเสาไฟนี่เป็นเสาไฟที่ ใหญ่สูงใหญ่แล้วก็มีหลอดไฟอยู่เทิงหกดอกหลอดเลยครับ เห็นปะ หลอดใหญ่เลยทางผุนนะครับ นี่คือทางขึ้นนะครับ ใน Winya มาจากโคราชนะครับ ทางขึ้นโคราชครับมานี่เลย ตรงเข้ามานี่เลยครับ อันนี้ถือว่า เสร็จแล้ว 8-90%นะครับนี่ถือว่าเปิดใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยเก็บงานแน่นอยหนึงก็สิเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ทางมาจากบางปะอินทางปุ่นนะครับแปลนลงทางปุ่น อาลาอาลาอาลาเลยครับปุ่น อาลาปุ่นเลย แต่ Winya บ่สามารถไปเล่นอันใดนะครับเนาะ เพราะว่าหรือจังใดเดี๋ยว Winya สิติดตามเบิ่งเนาะค่ะเล่นน่ะเนาะครับว่าสิเป็นจังใดแน่นะครับสิลงไปจังใดแน่ฮอดไสแน่หรือ Winya สิอาจสิไปยูเทิร์น ไปคู่ขนานไปยูเทิร์นรถใต้สะพานกลับมาก็ได้เนาะเดี๋ยวลองเบิ่งกันนะเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจังใดแน่พา FC มาติดตามถนนมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชทางลงนะครับ ทาง ที่จะลงโคราชนะครับเนาะครับผมติดตามเบิ่งครับพี่น้องติดตามเบิ่งเนาะว่ามันยูเทิร์นกลับรถได้บ่หมองหันเนาะกลับมาหรือว่าสิลงเล่นนั่นก็ได้นะครับเนาะติดตามเบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศ ทุ่งนาสวยๆบรรยากาศเลยครับ บรรยากาศสวยๆนะข้างทางเห็นนะบรรยากาศเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นถนน ที่สวยที่สุดในประเทศนะครับ <laughs> ต่ออนาคตด้วยครับเด้อนะครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับพี่น้องว่าสิเป็นยังไงแน่นอนครับ Winya มาจากโคราช ขึ้นมาเลยครับขี่รถขึ้นมาได้เลยมองนี่ไปเลย แต่เขาจะปิดมองหันเขาจะเฮ็ดทางอยู่นะครับนะ เดี๋ยวคอยติดตามไปเบิ่งว่ามันจะสวยงามแค่ไหน แต่ Winya แค่เห็น ว่าท่านเปิดใช้งานนี่ก็สวยงามแล้วครับ สวยงามมากโอ้ย ถนนและเสาไฟที่แบบว่าเป็นเสาไฟใหญ่ๆใหญ่ๆสูงๆนะครับเนาะ คือถ้าเปิดเบิดแล้วสิแสงสว่างสว่างสวยเลยนะครับเนาะ ความสวยงามนี่บ่ต้องบอกผู้ใดนะครับแค่ทางลงตรงโคราชนะครับเด้อแค่ทางลงตรงโคราชแค่นั้นเองนะครับก็ยังสวยขนาดนี้แล้วนะดีติดตามเบื้องข้างในครับว่า Winya จะเป็นใดแน่นะ Winya จะพาเบื้องกันนะครับเนาะ ครับ Winya สี่ออกคู่ขนานไปนะครับเนาะเนี่ยปกติเนี่ยเขาเจ้าสีแลนที่นี่หันเปิดใช้งานบ่ครับแลนที่นี่ตรงไปเลยนะครับนี่เขาเจ้าบ่ให้ไปนะครับเขาเจ้าบ่ท่านเปิดใช้งานนะครับเนาะเอา Winya ติดตามเบิ่งว่าเป็นใดแน่เนาะสิเป็นคู่ขนานไปนะครับเนาะ ครับผม ตามไปเบิ่งพี่น้องสิเป็นจังไดแน่ ครับ วิ่งมานี่เลยนี่ เห็นบ่พี่น้อง แค่เห็นแค่เสี้ยวหนึ่งนะครับเสี้ยวหนึ่งทางลงของมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับสวยงามขนาดไหนเบิ่งดู ถนนสะพานที่เขาเห็นเนี่ยผมว่าจะเป็นน่าจะเป็นที่ยูเทิร์นเห็นปะมีลูกศรบอกที่ยูเทิร์นรถเห็นปะ พี่น้องอยู่แถวนี้สิยูเทิร์นไปทางฝั่งปุ่นได้นะครับเนาะ ครับติดตามไปเบิ่งผมว่า ปุ่นมีสะพานยังงามด้วย สุดยอด เยี่ยมกระเทียม โทนเนาะเยี่ยมกระเทียมโทนนะพี่น้องดู บรรยากาศวิวข้างๆทางสวยงามเลยเพื่อนเพื่อน FC เอ้ยงามแท้ๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมยูเทิร์นได้ตรงไปได้ เห็นไหม FC มายูเทิร์นตรงใต้สะพานก็ได้ครับเห็นไหม มายูเทิร์นตรงใต้สะพานนี้ก็ได้ นะครับหรือจะตรงไปโน้นเลยก็ได้คู่ขนานไปเลยก็ได้นะครับเนาะ หมายความว่าน่าจะวิ่งตรงไปโน้นได้นะครับเนาะ หรือ Winya จะตามไปดูไหมล่ะ ไปดูก็ได้นะครับเนาะ คู่ขนานมันเป็นยังไงเนาะครับเนาะเอาไปตามเบิ่งกันครับเนาะ ครับยาวไปเลย ครับ เอานี่เด้อครับ เป็นสะพานเป็นมองนี่เป็นสะพานยูเทิร์นนะครับเนาะ อันนี้เขาเลยมาคู่ขนาน หมายถึงว่าคนที่อยู่บริเวณนี้นะครับอ้อมแอมนี่เห็นบ่พี่น้องทางลงทางอย่างเจ้านี่สิใส่ตรงนี้เห็นบ่ ทางเทิงน่ะเขาเจ้าสีล้อมมานะครับ เพราะว่า บ่ทันถึงด่านเก็บเงินแม่นบ่ ขึ้นไปจักหน่อยก็สิเจอด่านเก็บเงินผมว่าเนาะ โปรดสังเกตตรงเสาไฟนะครับเสาไฟเขาเจ้ายาวอาลาดอาลาดได้เห็นบ่ สุดยอดอีหลีครับสุดยอดอีหลี งามแท้ๆพี่น้องงามหลายๆครับผม พา FC มาชมถนน มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช ทางที่จะลงโคราชนะครับเนาะ เนี่ยเจ้าหน้าที่เพิ่งกำลังก่อสร้างครับเห็นบ่กำลังเฮ็ดอยู่นะครับเนาะ ไม่สวยงามเลยพี่น้องสวยงามเลยแหละ ผมว่าต่อไปก็สะดวกสบายนะครับเนาะ เฮาบ่ต้องแล่นเข้าเมืองโคราชเล่นเส้นพุ่นแล้วนะครับสะดวกสบายเลย โอ้ยถนน เสาไฟอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับเป็นเสาไฟใหญ่ๆอาลาดเลยนะครับ สุดยอดความงามนะครับ แล้ววิวข้างทางครับพี่น้องสังเกตเป็นป่าไม้ เขียวๆชุ่มชื่นนะครับเนาะ ถ้าเปิดแล้ว Winya คงสิอยู่บ่ได้แล้ว Winya ต้องมา ถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งนะครับเนาะว่าถนนขึ้นจากโคราชไปบางปะอินนี่เป็นจังไดแน่เนาะรอวันนั้นครับรอวันนั้นนะครับเนาะ รอวันนั้นดูจะเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ถนนนี่งามแท้ๆนี่ เห็นไหมครับงามแท้ๆเลย โคราช ถนนมอเตอร์เวย์นะครับเด้อมอเตอร์เวย์จากบางปะอินมาลงโคราช ส่วนนี้คือส่วนที่จะลงโคราชนะครับเด้อ Winya ขับรถเข้ามาตรงทางมอเตอร์เวย์ที่สร้างใหม่นะครับเนี่ยอาลาดอาลาดเลยนะครับเด้อนี่ ยาวมาเลยนี่อาลาดอาลาดมาเลยครับ บอกยาวอาลาดมาเลยนี่ โอ้งามอีหลีพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าห้ามบ่บ่นี่ เส้นนี้แต่ Winya คือขับขึ้นมาแล้วนะครับขับขึ้นมาแล้วเพื่อมาเก็บภาพ ไปให้ FC เบิ่งนะครับว่า ความก้าวหน้าของความคืบหน้าความคืบหน้าของถนนมอเตอร์เวย์นะครับเนาะเป็นจังไดนะครับเนาะ แสดงเขาเจ้าบ่อยขึ้นนี่เขาเจ้าล้อมไว้อยู่นี่ครับกันไว้อยู่นี่เนาะเห็นบ่ นะครับเนาะ ห้ามไว้คนขึ้นไว้ขับรถขึ้นนะครับเนาะ นี่ ครับถนนมอเตอร์เวย์เด้อ อันนี้ผม วิ่งคู่ขนานนะครับถนนมอเตอร์เวย์อยู่ด้านเทิงเห็นบ่อันนี้คู่ขนานวิ่งคู่ขนานไปนะครับเนาะ Winya ขึ้นมาจากทางโคราชนะครับเด้อขึ้นจากโคราชมุ่งหน้าไปบางประอินนั่นแหละนะครับเนาะ ถนนสวยๆงามๆสวยจริงๆบรรยากาศ วิวงามๆถนนใหม่ๆจะเขาเจ้าหามบ่หามนะครับ Winya ขึ้นมาสบายหน้าตาเสยนะครับเนาะ เอาจังใดก็อาสาพา FC มาเบิ่งถนนมอเตอร์เวย์นะครับมอเตอร์เวย์ บางปะอินโคราชนี่แหละก็ต้องยอมนะครับถึงโดนด่าถึงโดนว่าก็ยอมนะครับเนาะ เพื่อเอามาอัปเดตให้ FC เบิ่งเนาะ พา FC มาเบิ่งถนนมอเตอร์เวย์ ต่อไป FC คงมาเที่ยวถนนแถวนี้แหละถ้าขึ้นสายอีสานนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นถนนที่สวยใหม่งามเนาะ เขาเจ้าก่อสร้างพระท่านแล้วก็มีครับพี่น้อง อยู่ข้างหน้านี่ครับอยู่ข้างหน้านี่ พระท่านแล้วก็มีครับพระท่านแล้วก็มี เฮ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เห็นทุ่งนากว้างขวางมากเลย ถนนสวยๆนะครับเนาะ เขาเจ้าบ่ให้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยกันทางแล้ว เห็นตะกันทางไว้แล้วพี่น้อง เบิ้งครับพี่น้องไปได้บ่ได้นะคอยติดตามเบิ้ง แสดงว่าสะพานข้างหน้าว่าท่านแล้วอยู่ครับยังไม่เสร็จเด้อยังไม่เสร็จสิ้นเลยนะครับ นี่ ก็เหลืออีกบ่โดนนะครับต่อถนน แล้วเบิดแล้วครับถนนแล้วเบิดแล้วล่ะ อันนี้ขึ้นไม่ได้หรือไปได้ไหมนี่อ้าว ไม่ได้ต้องหน้าด้านไปหน่อยนะวะ ไปดู เพื่อ FC จะได้ชมว่าถนนเป็นยังไงนี่พี่น้องตรงสะพานนี่ยังบ่ทันแล้วเห็นปะนี่ครับ นี่ ครับบ่ทันได้ เทปูนเทยังนะครับเนาะ ครับนี่ลักษณะแบบนี้เห็นป่ะพี่น้อง ไปตามไปเบิ่งอีกสิเป็นยังไงนะ <laughs> เสือกทุกเรื่องนะครับ <laughs> อยากเบิ่งอยากรู้ทุกเรื่องอยากให้ FC รู้นะครับ ความคืบหน้าของสะพาน ของถนนมอเตอร์เวย์ บางปะอินโคราช ตรงนี้ที่ลงโคราชนะครับเด้อ มันเสร็จแค่ไหนไปแค่ไหนครับ Winya เจาะลึกให้ FC ดูนะครับ ถ้าอย่างนั้น FC ที่อยากจะดูอยากจะชมก็คงจะไม่ได้ดูถ้า Winya มา ก็จะได้ดูได้ชมนะครับเนาะโอ้ยเขาเจ้าสร้างนี่พี่ครับเห็นปะ ยังปรับอยู่ครับนี่เห็นปะ ยังปรับถนนปรับสภาพถนนยังปรับ ใต้สะพานอยู่ครับเนาะยังปรับใต้สะพานอยู่นะครับเห็นปะ ยังสวยงามแต่ว่ายังมีคนงานเห็นอยู่ครับตรงสะพานนี่ผมว่าแล้วล่ะซ่อมเบิ่งนะครับเนาะ เสร็จแล้วนี่นะครับเนาะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นปะ โอ้เลยอยากเงาๆไกลๆเลยพี่น้อง เขาเจ้ามีคลองชลประทานเขาเจ้าก็เฮ็ดสะพานข้ามคลองชลประทานให้เลยเด้พี่น้องเนี่ย ดังงามๆเลยเห็นบ่ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ โอ้ Winya ขึ้นหน้าด้านแต่ว่า ขับรถลุยตลอดเลยครับลุยไปชมตลอด เพราะว่าอยากให้ FC เนาะอยากให้ FC เห็นนะ ถนนมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนี่เห็นบ่ครับ เนี่ย สวยๆงามๆเลย โอ้เขามาลึกเลยครับเป็นรวม10 โลได้แล้วครับ Winya ขับรถมานี่ครับ เนี่ยติดตามมาเบิ่งครับ งามๆวันไหนเปิดวันนั้น Winya ต้องติดตามให้ FC เบิ่งให้ได้เลยครับเด้อพุ่นนะ กำลังก่อสร้างอยู่ครับเนาะ ตามไปดูโอ้ ครับ เห็นบ่ครับนะ นี่กำลังก่อสร้างครับ ก็เป็นบางส่วนพี่น้องถนนนะผมว่าเสร็จแล้วถือว่า 70-80% นะครับเหลือตรงข้อสะพานอย่างเดียวนะครับ เก็บงานข้อสะพานเนี่ยถนนนี่ก็เจ้าแล้วเห็นปะ ถนนแล้วไปเบิดแล้วนี่ครับเด้อเนี่ย แล้วเบิดแล้ว พอเขาเจ้าสร้างสะพานแล้วเบิดแล้วในทางถนนแล้วเขาเจ้าสิมีแนวกันได้ห้ามบ่ให้คนขึ้นได้แถวนี้พี่น้องผมว่า เห็นปะคอยติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ย หรือบ่แน่อาจถนนคู่ขนานตรงนี้อาจสิ ให้ประชาชนใส่ตรงนี้นะตรงในอาจสิล้อมนะครับเนาะอาจสิล้อมก็ได้นะครับเนาะ ครับ ไปเรื่อยๆครับ FC ไปเบิ่งสะพานข้างหน้ามีหยังแน่ โน่นแหละ โอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย เด้อ FC ถนนมอเตอร์เวย์ครับมอเตอร์เวย์ มาจากบางปะอินลงโคราชอันนี้ตรงใกล้ๆจะถึงโคราชนะครับจะลงโคราชนะครับ Winya ติดตามพา FC มาติดตามดูติดตามชมนะครับนะ เห็นบ่มีอย่างแน่บาทข้างหน้า สะพาน หนองน้ำก็จะเห็นสะพานยังงามเลยครับ ยังงามยังสวยงามเลยนะครับเนาะ ก็เป็นถนนดังเดิมบ่นะถนนเขาเจ้าขำๆอยู่ถนนดังเดิมของเจ้านะครับ สวยงามเลยนะครับนะ โอ้ยตรงสะพานโกโดลงมาหันมันยังพี่น้องแสดงว่าทางเชื่อม ผมว่าทางมาจากไหนมาเชื่อมลงตรงนั้น นะพี่น้องนะ เนี่ย เห็นป่ะพี่น้อง มานี่ Winya ว่าท่านมีข้อมูลนะครับ เนี่ยมานี่เลยแต่ทางเขาหันมันเขาจะไม่เข้าแล้วครับพี่น้อง ห้ามไปแล้วครับห้ามเข้าห้ามผ่านเข้าไปแล้วได้พี่น้องได้ ผมว่าน่าจะเป็นด่านเก็บเงินสีแนวแนมเห็นอยู่หันข้างหน้าไหมนะครับเนาะ ทางเชื่อมลงตรงนี้บ่แน่ใจว่าสิไปทางใดนะครับนี่เห็นบ่นี่ เขาเจ้าต่อลงไปนี่เห็นบ่นี่ ก็ยังบ่ฮู้ข้อมูลนะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวจังใด Winya สิพยายามมาเก็บข้อมูลนี่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ แต่ข้างหน้าไปบ่ได้แล้วครับพี่น้อง ไปตามไปเบิ่ง เนี่ยทางอยู่เทิงหัวเฮาเป็นสะพาน จังใดสะพานทางลงหรือสะพานจังใดพี่น้องบ่ทันฮู้นะครับอาจ สิหมุนเวียนแบบใดบ่ทันฮู้นะครับบางบ่ทันฮู้รายละเอียดนะครับนะ ครับ อันนี้แกเป็นทางบ้านๆอ๋อสะพานทาง รถครับหมายถึงว่าต่อไปเนี่ย ทางเส้นเดิมนี่ที่ชาวบ้านเที่ยวอยู่ตรงเนี้ยนะ เนี่ยใช้ถนนเส้นนี้นี่เห็นป่ะพี่น้องนี่เห็นป่ะที่รถเที่ยวอยู่นี่ เขาเจ้าสิปิดด้านล่างนะครับเนาะ สิปิดด้านล่าง ให้ใส่ทางบนนะครับเนาะใส่เครื่องแท่นนะครับใส่สะพานตัวนั้นแท่นนะครับเนาะ เพราะว่าถนนมอเตอร์เวย์มันจะลอดตรงนี้ไปเนาะรู้แล้วครับโอเค พอสิรู้ข้อมูลแล้วครับ ถนนชาวบ้านนะครับถนนสู่ จากอำเภอต่างๆนะครับเนาะ ครับผม เป็นจังสี่เป็นจังสี่ครับผม ครับ โอ้เนี่ย มันเป็นถนนชาวบ้านนะครับเนาะถนนที่ชาวบ้านเที่ยวนี่เห็นไหม นะครับเนาะ ต่อไปเขาก็ต้องทำทางตรงสะพานตั้งหัว Winya นี่ ให้เป็นที่ รถเที่ยวได้นะครับเนาะต่อไปอ่านขึ้นไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ครับเขาปิดไว้นะ Winya กะ เดี๋ยวสิกลับขึ้นไปเบิ่งด้านหลังไปเป็นจังไดนะเนาะให้ FC เบิ่งนะครับผม ครับ Winya หันรถกลับมาแล้วครับจากที่ไปวังหันไปบ่ได้เนาะเขาเจ้าปิดไว้บ่ให้ เฮาเข้าไปนะครับเนาะเพราะว่าเขาเจ้าก่อสร้างอยู่มันอาจสิบ่ปลอดภัยเนาะ มันอาจจะไม่ปลอดภัยกับที่เราไปเนาะครับผมอาจจะเกิดอันตรายได้ Winya กลับรถขึ้นมาเลยครับเด้อ หันหน้าไปทางโคราชแล้วครับเนาะหันหน้าไปทางโคราชแล้วครับก็ถือว่า สวยงามนะครับสวยงามเลยทีเดียว นะครับ ถนนผมแน่เบิ่งแล้ว เสร็จเบิ่งแล้วครับถนนเสร็จพร้อมใช้งานได้เลยแต่ข้อสะพานตรงนั้น ที่เขาแนมเห็นอยู่นี่บ่ทันแล้วนะครับยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับถ้าเกิดว่าถนนเส้นนี้เปิดใช้งานคงจะสวยงาม นะครับเนาะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเนาะ ครับ นี่จุดที่ยังไม่เสร็จนะครับ FC นะครับจุดที่ยังไม่เสร็จ นี่ Winya มุ่งหน้าไปทางโคราชนะครับเด้อมุ่งหน้าไปทางโคราชแล้วนะครับ ถนนมอเตอร์เวย์อยู่ด้านซ้ายมือผมนั่นน่ะอันนี้คู่ขนาน ด้านโน้นก็มีคู่ขนานแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ให้ไปนะครับ ยังไม่ให้ขึ้นไปนะครับเพราะว่า ยังเป็นเขตก่อสร้างอยู่นะครับเนาะ อาจจะเกิดอันตรายอย่างนี้นะครับก็ดี safety ไว้ก่อนครับเนาะ ก็วันนี้พา FC มา อัปเดตหรือมาชมถนน มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชทางลงนะครับทางลงของโคราชนะครับ นี่ เห็นไหม FC คือกำลัง ก่อสร้างกำลังทำตรงคอสะพานนะครับเนาะ ตรงคอสะพานนี่คือจะขึ้นคอสะพานนี่แหละครับนะ ทำไมถึงมีสะพานก็ เพราะว่า เป็นร่องชลประทานและทางรถของประชาชนที่เดินผ่านนะครับเนาะ ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็เลยทำสะพานเพื่อว่าทางด่วนเนี่ย มันจะ ไม่มีการเป็นไฟแดงครับให้ขับตรงอย่างเดียวนะครับพี่น้องนะ ขับตรงยางแลนเร็วอย่างเดียวนะครับนะครับ ใส่ความเร็วได้สะดวกสบายนะครับผม สวยงามๆเลยทุกสีนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ย นี่เสร็จหมดแล้วนี่ก็เหลือแต่ปรับบ้างเล็กน้อยนะครับนะ ปรับเล็กๆน้อยๆนี่นะกำลังปรับ เป็นบางส่วนนี่คลองชลประทานเห็นไหม นี่มันเป็นคลองชลประทานนี่ปะ เฮ็ดขามเลยครับขามช่องชลประทานไปเลยนะครับนะ นี่นะครับ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับเห็นไหมกำลังปรับอยู่ ตะโคปรับอยู่มีคนงานอยู่นะครับเห็นไหม นะครับนะ ครับ นี่ยังมีรถของชาวบ้านใช้งานอยู่นะครับ แต่คู่ขนานนะครับทางด่วนพิเศษนั้นยังไม่ได้ทำนะครับเนาะ ครับผม นี่รถยังมาใช้งานอยู่ตอนนี้รถก็ยังวิ่งกันอยู่นะครับเนาะ รถเจ้าหน้าที่ก็ยังทำงานกันอยู่ด้านบนนะครับเนาะ ครับผมนี่แหละครับตรงนี้แหละที่ยังไม่เสร็จ ตรงคอสะพานด้านโน้นกับด้านนี้นะครับเนาะ แต่คงไม่นานคงจะเสร็จ FC ก็คงจะได้ติดตามนะครับ ก็ Winya พาเที่ยวอาสาพามาชมถนนมอเตอร์เวย์ ทางลงโคราชนี่ครับ Winya ขับรถมาจากตัวเมืองโคราชทางขึ้นนะครับมารวมประมาณ20โลหรือ10กิโลได้ประมาณนั้นโดยประมาณนะครับเนาะ ครับ โดยประมาณ นี่เห็นไหมครับเสาไฟสวยงามเลยทีเดียวนะครับนะ ครับ สวยงามอ้าว พี่น้องก็จะได้เห็นแล้วว่าถนน มอเตอร์เวย์ตรงนี้สวยงามแค่ไหน คงไม่นานนะครับคงจะได้ติดตามนะครับนะ Winya กะ อาสาผ้า FC มาติดตามมึงนะครับนะ อ้าวก็ มันสิเป็นยังไงต่อไปดี Winya สิพา FC ไปเบิ่งหม่องไหนแน่เดี๋ยวเบิ่งต่อไปนะครับนะ นี่เสร็จแล้วนะครับถนนช่วงนี้เสร็จไปหมดแล้วนะครับเนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหม ที่เลยสะพานเมื่อกี้ที่ Winya ถ่ายให้ดูว่าคอสะพานยังซ่อมอยู่นั่นคือจุดนั้นอีกจุดหนึ่ง นะครับยังไม่เสร็จแล้วก็จุดที่ว่า ถนนข้ามตรงว่าชาวบ้านใช้ถนนอยู่นะฮะตรงนั้นอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คงไม่นานเกินรอ ไม่นานเกินรอนะครับเนาะ ติดตามไปเบิ่งครับพี่น้องเห็นไหม ถนนข้างเทิงใช้ได้แล้วครับพี่น้องด้านบนน่ะตรงซ้ายมือ Winya ใช้ได้หมดแล้วทั้งไปทั้งกลับนะครับนะ สบายสบายเลย นะครับ นี่เห็นไหมนี่ก็เสร็จแล้วเห็นไหม ครับ ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบดีนะครับมีบางส่วนยังซ่อมแซมอยู่นะครับ นี่เห็นไหมนี่ตรงนี้ก็เสร็จหมดแล้ว FC นะถนน สะพานข้ามคลองข้ามคลองข้ามอะไรนี่เสร็จหมดแล้วนี่เห็นไหม นะ เสาไฟแล้วก็เสร็จหมดแล้วนี่เห็นไหม ครับ นี่เสร็จแล้ว สบายสบายเห็นไหมครับ เนี่ย เสร็จมาตลอด วันที่เปิดงานคงจะสวยมาตัดหญ้าแต่งหญ้าให้สวยแล้วก็เก็บ ดินโคลนทรายเลยก็คงจะเก็บแถวนั้นคงจะหมดนะ FC นะ FC พา FC มาชม ถนนมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช นี่ทางใกล้จะลงโคราชเลยเด้อครับเด้อนะครับก็ยังมีงานซ่อมอยู่นี่เห็นไหมข้างหน้าก็ยังมีการเทอยู่ครับนะ ด้านหน้ายังมีการเท นะครับเทลาดยางอยู่ยังทำถนนอยู่ ก็คงแต่งเติมให้สวยงามนั่นแหละครับแต่ว่าถนนด้านเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเทคอนกรีตหมดแล้วนะครับเนาะ นึกภาพแล้วสวยงามจริงๆนะครับ สวยงามดีหรอนะครับ เห็นไหมสวยงาม นู่น สวยงามสมราคา นะครับ สมราคาว่า ถนนที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย นะครับ เพราะว่านึกภาพดูนะ FC นึกภาพมาจากบางปะอินมาเรื่อยๆน่ะ เลาะแถวเขา อะไรอ่ะ เขาสระบุรีเขาปากช่องมาตรงนั้นจะสวยแค่ไหน FC ลองนึกดูนะครับนะนี่ก็เสร็จหมดแล้วเห็นไหมครับตรงนี้เสร็จหมดแล้วเห็นไหม เนี่ยสะพานนี้เสร็จหมดแล้วครับเรียบร้อยหมดแล้วนี่ นะครับ งามมาลามชามแล้วนะครับ ตอนนี้งามแล้วนะครับ เนี่ยยูเทิร์นรถถ้าชาวบ้านใช้งานก็มายูเทิร์นตรงนี้กันนะครับ เห็นไหม มาจากโน้นก็ยูเทิร์นนี่ Winya ก็จะยูเทิร์นไปฝั่งโน้นดูนะครับ FC นะ โอ้แบตหมดแล้วว่ะ แบตหมดแล้วแบตหมดแล้ว FC เอ้ยแบต Winya หมดแล้วครับ แบต Winya หมดแล้วนะครับเอาแค่ได้เด้อ FC เด้อ แค่ไหนแค่นั้นเอา Winya มาทางลงจริงๆนะครับเด้อนี่ ทางลงจริงๆจังเลยนะครับ นี่แหละทางลง นี่คู่ขนาน ข้างบนก็คือถนนมอเตอร์เวย์ ทางลงโคราชนะครับนี่เลยนะครับนะ ครับ ยาวอาลาดเลยครับพี่น้อง แบตหมดแค่ไหนแค่นั้นเด้อ FC เด้อถ้าแบตมันหมดก็อย่าว่ากันนะครับ แบตหมดก็จะตัดคลิปจบคลิปเลยนะครับนะคือถนน มอเตอร์เวย์มาจากบางปะอินโคราชนะทางลงโคราชเลยครับเด้อนี่เสร็จแล้วเห็นไหมสวยงามอ่ะ